า Netflix อ่า มีเหมือนกัน แล้วก็นอนไม่ค่อยจะหลับเต็มตื่นหรอกนะ หรือว่าก็หลับไปทั้งความคิดนั่นแหละ ใครเป็นบ้าง เมื่อก่อนผมเป็นหนักมากนะ จนบางทีเนี่ย นอนตีสี่ตีห้า นอนตีสี่นอนอะไรอย่างนี้เลยนะ หรือไม่ก็ไม่นอน ดูหนังดู Facebook จนกว่าจะง่วงนะ เพราะว่าเวลาหลับไปเนี่ย มันก็ยังคิดอยู่ คิดอยู่ คิดอยู่ มีแม้กระทั่งมีทฤษฎีที่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเวลาคุณจะนอนแล้วคุณยังคิดอยู่ คุณไม่ต้องนอนนะ คุณลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาหาอะไรทำเลยไหนๆมันก็นอนไม่หลับหรอก มีอย่างนี้ด้วย อ่า อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันว่ามันส่งผลอะไร มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงหยุดมันไม่ได้ แล้วเราจะหยุดมันได้อย่างไร อืม อ่า เวลาเราคิด จริงๆแล้วเราคิดถึงเหตุการณ์ที่มันผ่านมาในวันนี้นั่นแหละ คิดถึงเรื่องราวนะ เมื่อกี้นี้ เมื่อสิบนาทีที่ที่แล้ว เมื่อครึ่งชั่วโมง เมื่อตอนเช้า หรือปัญหาเมื่อเดือนที่แล้ว ปัญหาเมื่อปีที่แล้ว คนรักเก่า เมื่อสามปีที่แล้ว ก็ยังมาอยู่เลย จริงไหม มันยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหนหรอก อืม วันนี้เราจะมาดูกันว่า ไอ้คิดก่อนนอนเนี่ยนะ คิดก่อนนอนที่ทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร แล้วมันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะจัดการมันยังไงนะ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ไม่รู้จะจัดการยังไงนะ คนที่เขาอยู่ต่างประเทศหรือเขาเรียนเมืองนอกหรือเป็นระดับ ซี อี โอ เขาบอกว่าเวลาเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย เขาไม่รู้จะทำไง เขาลุก คือลุกขึ้นมาทำงานต่อ อ่า คนที่เป็น ซี อี โอ นะ ก็ถือว่าดีนะ เขาใช้เวลาว่างของเขาเนี่ย อย่างน้อยก็พัฒนา เอ่อ กิจการงานของเขานะ แต่เป็นวิธีที่ผิด มันจะทำให้คุณไม่สามารถลบได้ อ่า เคยเป็นค่ะนะ เป็นค่ะ ลืมตัวค่ะ อ่า ได้สติดึงตัวเองกลับมาแล้วบอกตัวเอง ต้องนอนได้แล้วหลับสักพักใหญ่ โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะ ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องผิด ผมก็เป็น เราต้องสำรวจนะ ชอบคิดก่อนนอนใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลานอนมันเป็นช่วงที่เรากำลังจะโล่งที่สุด ไม่มีใครมากวนเราแล้ว ไอ้คนที่เราไม่ชอบไม่มากวนไม่เห็นหน้าแล้ว แต่มันมาอยู่ในความคิดแทน โอ้โห ทรมานมาก จริงไหม โล่งมาก โล่งสุดๆ นะ อาบน้ำเนี่ยนะ สดชื่น หอม นะ สระผมทำอะไรให้ตัวเอง แต่ระหว่างสระผมก็คิดแต่เรื่องนั้นนะ นะ หลอกหลอนเราไป นะ ไม่จบไม่สิ้น แล้วเราจะตัดจบได้ยังไง อ่า ควรนอนกี่ทุ่ม อ่า เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับ เก็บคำถามไว้นะ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามตอนท้ายๆได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวถามตอนท้ายๆได้เลยนะครับ เวลาเราเป็นแบบเนี้ย คุณรู้สึกไหม ว่า มันทรมาน ถ้าเลือกได้ ฉันอยากหลับตาแล้วก็หลับเลย หรือฉันอยาก กลับไปเป็นเด็ก ที่แบบมันอยากเล่นน่ะ เล่นแต่หลับตอนเล่นน่ะ อันนั้นน่ะ ชีวิตโคตรฟินปะ นะ เด็กเนี่ยหลับไปตอนเล่นเลยนะ คือหลับไปตอนที่มีความสุข แต่คุณรู้ไหมว่าพอเราโตขึ้น เวลาทำไมมันผ่านไปเร็วจัง เวลาเรามีความสุขอะสังเกตดูไปเที่ยวต่างจังหวัดกับที่บ้านกับแฟนกับเพื่อนกับพ่อกับแม่ผ่านไปเร็วจัง จริงไหม แต่ไอคนหรือเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดเนี่ย มันเกิดทุกเวลาอยู่ในหัวเลย หลับตาไม่ได้เลยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว แล้วปัญหานี้นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ นะ บางคนนะครับ ถ้ารู้ตัวเองถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า พอรู้สึกว่าอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ อยู่ไปก็เจอแต่เรื่องเดิมๆ คิดสมองวนเดิมๆ อันตรายนะ อันตรายมากนะ ไม่ว่าคุณจะมีความกังวลเรื่องความรัก เรื่องรายได้ เรื่องครอบครัว เรื่องคนคิดยังไงกับเรา ไอ้เรื่องเนี้ยเลิกนะ ไอ้ใครคิดยังไงกับเราอะ เพราะเราอะกลัวแต่คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา แต่ไอ้คนอื่นก็กลัวว่าเราจะไปคิดยังไงกับมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันระแวงเราเหมือนกัน คิดแบบนี้ เราตัดเรื่องนี้ทิ้งไปก่อน ไอ้คนที่จะคิดยังไงกับเราเนี่ย มันไม่มีใครเขาสนใจคุณหรอก เพราะทุกวันนี้เขาเอาตัวรอดกัน นะ ใครที่รู้เรื่องนี้ได้ไว จะดึงตัวเองกลับมา กลับมาตั้งหลักก่อน ประเด็นก็คือ มีคำถามเนี้ยจากคนที่เขา inbox มาทาง ไลน์ นะ อ่า ใครไม่มี ไลน์ แอด แอด ไลน์ ไว้ ผมเองเนี่ย ต้องบอก ข้อเสียก่อน มันทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคทุกสารพัดโรคเลย นะ บางคนบอกว่าคิดนะ คิดอย่างนี้เหมือนกัน แต่ออกกำลังกายเหมือนกันนะ ไม่เป็นหรอก คุณรู้ไหมว่า บางคนออกกำลังกายเยอะ ก็เป็นมะเร็ง ทำไมอะ กินอาหารคลีนเยอะก็เป็น ผมเจอเยอะมาก มันไม่เกี่ยว ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ จิตวิญญาณของคุณนั่นแหละ มันจะส่งไปที่ความคิด นะ คุณไม่เคยเหลียวแลมันเลย และเวลาคุณคิดก่อนนอนมันอันตรายมาก ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้ว เวลาคุณโกรธหรือเกลียดใคร เวลาคุณตื่นนอน ความอันตราย ต่อตัวคุณเองนะ ไม่ได้ต่อเขานะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เมื่อคุณคิดก่อนนอนนะ ทั้งที่ไม่ได้เจอหน้าเขาอะ โกรธหรือเกลียดหรือมีความกังวลอะไรก็ตาม ความอันตราย เก้าสิบ เก้าสิบ เลย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ วัดดวงเอาจะรอดไม่รอด คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณใช้ก่อนนอนโดยการกังวลโดยการไม่สามารถควบคุมก่อนนอนได้ คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณตื่นนอนขึ้นมา เช้าวันใหม่ คุณก็ไม่สามารถควบคุมวันนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เหมือนกัน อันตรายสุดๆ และเราก็จะบอกว่าโลกใบนี้มันอยู่ยาก เพราะฉะนั้นถ้าถามตัวเองตอนนี้ทุกคนเลย ต้องถามว่าครั้งแรก แรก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 เลยเนี่ย ที่เราเนี่ย นอนไม่หลับ ครั้งแรกเลยนะ ครั้งนั้นแหละ มาเป็นชนวน แล้วยาวมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอกหักตั้งแต่วัยรุ่นเรื่องเครียดสอบเรื่องอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วไอ้เก้าสิบเนี่ยที่ผมที่ผมบอกเนี่ย มันจะทำให้คุณ ตื่นมา ทำงาน ความรักการเงินการงานมันจะยากขึ้นกว่าเดิม มันจะยากขึ้นกว่าเดิม ทุกอย่างจะยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น เมื่อคุณคิดก่อนนอน เพราะฉะนั้น ก่อนนอนคุณต้อง คุณต้องเคลียร์ ตัวเองให้ไว และวิธีวิธีเคลียร์ตัวเองให้ไวคืออะไรรู้ไหม อ่าคอร์สสิบห้าวันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่น โปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือ เอาซีซั่นหนึ่ง ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียน สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและ สิบห้า วันซีซั่นสอง พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา สามสิบ วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไร ยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไร นะ ยังไม่พอ ซีซั่นสอง มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญ สาม คน นะ อ่า เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมาก นะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่ามีคนขอบคุณเขาด้วยนะในในถ้าใครได้ดูเอ่อข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะอ่าผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่าก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึงสามท่าน นะครับอ่าไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้น เต็มๆครับเนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมี นะครับ ก็คือครบองค์รวมใน